มิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีของลิเวอร์พูล เปิดเผยว่ากำลังมุ่งมั่นที่จะปรับตัวเข้ากับแท็กติกของอาร์เน่ สล็อตและไม่สนใจเสียงวิจารณ์จากภายนอก โดยพร้อมที่จะพัฒนาฝีเท้าเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ นักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีที่ย้ายมาจากบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ยังคงไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวร เนื่องจากบางเกมยังถูกแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแย่งตำแหน่งคืนไป ทำให้เขาตกเป็นเป้าของการวิจารณ์ในเรื่องฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวา ผมอยู่ที่นี่เพื่อทำงานของผม เคอร์เคสกล่าว ผมอยากพัฒนาตัวเองและต้องการทุ่มเททุกอย่างเพื่อสโมสรแห่งนี้ เขายังเผยถึงความแตกต่างในการเล่นภายใต้การคุมทีมของสล็อตว่า การเล่นของผมที่นี่มีความแตกต่างนิดหน่อยเมื่อเทียบกับตอนอยู่บอร์นมัธ แต่ผมไม่ฟังเสียงจากภายนอกมากนัก ผมแค่ทำตามสิ่งที่โค้ชบอกผมทุกสัปดาห์ และนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้ผมได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เคอร์เคสยังกล่าวอีกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเล่นเพื่อทีมและชัยชนะมากกว่าฟอร์มส่วนตัว คุณต้องเน้นไปที่ทีมเป็นหลัก นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าฟอร์มส่วนตัว ดังนั้นผมต้องทำในสิ่งที่โค้ชบอกเรา และนั่นคือเหตุผลที่เราคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่อง